สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมช่องพ่อเลี้ยงพาเพลินที่เคารพรักทุกท่านครับมื้อนี้พ่อเลี้ยงสิมา บอกวิธีคั่วปลาไหลแซ่บๆครับสูตรอีสานบ้านเฮาเนาะเครื่องปรุงมีหยังแหน่มาครับเครื่องเคียง พริก ตะไคร้ใบมะกรูด พ่อเลี้ยงก็ใส่ไอ้ดอกหอมมานำครับให้มันออกหวานๆแซ่บๆจักหน่อย นี่ครับแล้วก็ตามด้วยใบกะเพราครับ เดี๋ยวเรามาเริ่ม ตำเครื่องกันเลยครับเด้อ นี่ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดใส่ไปเลยครับ เดี๋ยวเราจะตำตำมันแหลกก่อนเด้อครับเด้อ ครับเครื่องข่าตะไคร้ใบมะกรูดเราตำเรียบร้อยครับใส่หอมแดงมาน้ำบ่แม่ หอมแดงมาน้ำครับ ไปลงมือทำกันเลยครับ เริ่มมาเร่งเลยครับ เอาปลาไหล ใส่เข้าไปครับ เดี๋ยวหั่นไว้ ให้ใส่พริกข่าตะไคร้ใบมะกรูดขั่วให้มันแห้งๆก่อนครับ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดหอมแดงครับ เดี๋ยวให้เอาน้ำเติมโคกไว้ก็ได้ครับเด้อไว้จะเติม เป็นน้ำล้างโคก ซิกเนเจอร์ ครับเดี๋ยว จะคั่วปลาไหล ครับข่าตะไคร้ใบมะกรูดที่เราโขลกไว้ ให้มันสุกครับให้น้ำข้าวมัน ออกให้เบิดก่อน ครับเราจะคั่วปลาไหลให้ ให้น้ำไม่แห้งครับให้น้ำที่มันติดนั่นกับปลาไหลแห้งไปเลย เดี๋ยวคั่วจักหน่อยก่อนเด้อครับเด้อเดี๋ยวมาเบิ่งวิธีการปรุงครับ นะครับ หลังจากที่เราคั่วน้ำปลาไหลแห้งๆแล้วครับเนี่ย เนื้อปลาไหลก็เริ่มสิสุกแล้วครับ นี่เราสิสูตรปลาไหลคั่วใบกะเพราเด้อพี่น้องเด้อ ไปลองเฮ็ดเบิ่งเดี๋ยวเราสิปรุงครับบัดนี้ การปรุงมีหยังแหน่เดี๋ยวติดตามเลยครับ นี่ครับการปรุง น้ำปลา นิดนึง น้ำปลาร้า นี่ครับกะปิหนึ่งครับ ปลาแดกน้ำครับ แล้วก็ ผงปรุงรสครับครึ่งช้อนชาครับ เครื่องปรุงมีเท่านี้ครับน้ำปลาผงรสน้ำปลาแดกครับ เดี๋ยวเราจะคั่วให้ เครื่องปรุงเขาอ่ะมัน นวดเข้าไปในเนื้อปลาไหลครับ นี่สูตรปลาไหลคั่วใบกะเพราเด้อพี่น้องเด้อ ลองเฮ็ดกินเบิ่งครับ แซ่บ เดี๋ยวให้เนื้อพวกน้ำปลาร้าน้ำปลาผงชูรสอ่ะมันเข้าไปในเนื้อก่อนครับ โอเคครับหลังจากที่เขาให้เนี่ย น้ำเครื่องปรุงเขา เข้าไปในเนื้อปลาไหลแล้วครับเราจะใส่น้ำล้างครกไปครับ เออ น้ำหน่อยน้ำหลายแล้วแต่ผู้มักเด้อครับเด้อ นี่ เลี้ยงใส่ให้มันถ่วมเนื้อ คนจักหน่อยครับบัดนี้ คนสักพัก โอเค พอเสร็จแล้วครับ ถ้าจะปิดฝา หม้อไว้ครับเพื่อที่ให้น้ำมันเดือด โอเคครับเดี๋ยวรอมาใส่ ขั้นตอนสุดท้ายใส่ ดอกหอม ใส่ใบกะเพรา ใส่ได้เลยครับ ครับหลังจากที่เราปิดฝาไว้สักพักแล้วครับอู้เดือด เดี๋ยวเราสิชิมรสชาติเด้อพี่น้องเด้อ ชิมรสชาติก่อน ปลาไหลคั่วกะเพราครับ อืม ได้เลยครับ พอเลย นี่ครับเอาใส่ ดอกหอมเข้าไปครับ ที่ผักหยังก็ใส่ได้เด้อครับเด้อ หอมบัวก็ได้ ต้นหอมต้นหยังก็ได้ครับ แล้ววันนี้ไปได้ ใส่บักเกียบักหยังไปก็ได้ครับ แซ่บคือกัน เดี๋ยวเราจะปิดฝาไว้จักหน่อยครับเพื่อที่ให้ อ่าต้นหอมเรานี่ อ่า นวดจักหน่อยครับ ครับหลังจากที่เราใส่ อ่าต้นต้นดอกหอมไปประมาณ นาทีหนึ่งนะครับ นี่ ใบกะเพราลงไปเลยครับ ปลาไหลคั่วใบกะเพราครับหอมห่วยแหละพี่น้องเอ้ย คั่วใบกะเพราให้ ออกกลิ่นหอมครับจักหน่อย อืม คักคักคัก ปลาไหลคั่วใบกะเพราเสร็จเรียบร้อยแล้วครับโอ้ มาเด้อมาเด้อกินข้าวนำกันครับ โอเคครับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้นะครับเด้อฝากกดไลค์กด Subscribe ให้พ่อเลี้ยงนะครับสวัสดีครับ